ยังนะยังโผล่หัวมาเฮ้ยเฮ้ยนกนกเอ้ยเอ้ยอยากเอ้ยจ้องจ้องอ่ะยกมือจะคุบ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  เฮ้ยเฮ้ยคุบโอ้ยมันอยู่ตรงไหนเนาะไม่มองเห็นเฮ้ยเฮ้ย
หลบไหมหลบ
เฮ้ยเฮ้ยอยากได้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 อยู่ดีบ่โอ้ ขี้ตาก็พอขี้ตามองเห็นก็เปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยยังมาเฮ้ยยังมาเฮ้ยเช็ดขี้ตาก่อนนะเว้ยเฮ้ยมองจ้องเอาคักๆเลยนะมาเสร็จกูงานนี้ผมเป้าขนาดนี้ นอนหลับเลยดีกว่าเฮ้ยเสียงอะไรน่ะ ยุยแบบแบบแบบเฮ้ยเฮ้ยคุบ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 โอ้โหดังกับเลยโทรศัพท์ฉัน เฮ้ยมาอีกแล้วตัวอะไรนี่แบบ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 มันอยู่ตรงไหนคุบเอ๊ะมันอยู่ด้านหลังหรือเปล่าเอ้ยไม่มีเอามือแย่ดูดิเฮ้ยจับไม่ได้เอ้าคว่ำแล้วกูเฮ้ยหายเอ๊ะไม่เห็นมีโอ้ มันอยู่ด้านโอ้ยตัวอย่างวะแดงแดง เยอะ อุ้ย เฮ้ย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 ยังแบบ เยอะมองหน้ามองหลัง มันไปแล้ว เยอะ แม่งอย่างมาบินผ่านไปแวบๆโอ้นกนกโอ้พระเจ้าจอร์จอยากได้อยากได้อยากได้ ไม่มันเยอะอย่างนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยตาลายแล้วกูอุ้ยตัวไหนดีโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองตาลายแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้โหครับงองแงงงองแงกเลยครับ <laughs> เลี้ยวกันเลี้ยวกัน ทำไมมันเยอะงี้เลี้ยวกัน โอ้โหโอ้ครับดูครับจ้องใหญ่แล้วครับคอตะแคงครับโอ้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 ย โอ้ยเฮ้ยว่าเลียดีกว่า มาอีกแล้วครับไอตัวแดงๆไอตัวแดงๆไง
ทุกคนดูแมวน้องแพนนะคะแมวน้องแพนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ดูดิมาเล่นกับโทรศัพท์อ่ะ
โอ้ตัวอะไรเหมือนหนอนเลยว่ะเฮ้ยเหมือนหนอนเลยว่ะเฮ้ย จ้องครับจ้องครับจ้องตาครับอู้อู้อู้อะไรเยอะแยะเลยอู้อู้ อู้อยากได้อยากได้ เฮ้ยเฮ้ยของชอบหนูหนูหนูมาหนูหนู
มาลุมไผ่กันนะคะ
เฮ้ยอะไรดุกดิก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 เฮ้ยดุกดิกดุกดิก เฮ้ยเฮ้ยอะไรดุกดิกเด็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 ก เฮ้ยมีแมงแมลงไอ้จับดีกว่าเอ้ยจับไม่ได้
ทุกคนดู